คนอุบลนะฮะเรื่องของเสาไฟหักงอเป็นไงท่านตอนนี้ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับคนอุบลครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่คะ
ได้ยินชัดไหมคะ
อ่า
ชัดเจนดีครับผม
ค่ะ เสาไฟที่อยู่เนี่ยตกลงมันเป็นเสาไฟหรือเป็นเสาอะไรยังไงนะคะ
เสาเหล็กที่ เขาใช้ค้ำสายไฟที่ผ่านนะคะ
ค่ะ เสาที่เขาใช้ค้ำสายไฟ อันนี้มันจะอยู่หน้าบ้านพี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม อยู่มานานหรือยังเนี่ย ระหว่างบ้านกับเสาเนี่ยนะมันเกิดก่อนกันคะพี่คะ
คิดว่าเสาอยู่ก่อนนะคะ
อ๋อเสาอยู่ก่อนนะฮะ
อ๋อเสาอยู่ก่อน
ค่ะ
แล้วบ้านของคุณพี่เนี่ยมาอยู่ที่นี่นานหรือยังกี่สิบปีแล้วคะ
20 ปีแล้วค่ะที่สร้างแล้วก็อยู่อาศัยมา20 ปีแล้วค่ะ
โอ้โฮ
อ๋อ 20ปีแล้วอื
20 ปีเสานี้อยู่ก่อนแล้วมันก็ค้ำสายไฟแบบนี้เหรอคะ
ม
ค่ะ
อ๋อแล้วมันเริ่มหักงอมานี่ได้กี่ปีแล้วครับ
อ๋อ
ก็พายุหนักๆปีที่แล้วเนี่ยค่ะ
ปีที่แล้วปี5 57ที่บ้านนี้นะฮะ ครับ
ค่ะ
อืม
ผมแล้วมีหน่วยงานไหนเข้าไปกำกับดูแลไหมครับผม
อืมไม่มีค่ะ
ค่ะไม่มีเลยนะคะเห็นบอกว่าเคยไปติดต่อหน่วยงานที่คาดว่าน่าจะดูแลอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คะเขาให้ทำอะไรบ้างคะตอนที่เขาไปอะค่ะ
ก็ให้ยื่นเรื่องค่ะให้เขียนแล้วก็บอกแผนเขียนแผนที่ไปว่าอยู่ตรงไหน
โอ
อื้
ครับผมครับ
ม
ค่ะ
ค่ะ
โทษนะฮะอยู่ในเขตเทศบาลนครหรือว่าอยู่อบตหรือว่าอยู่ในเทศบาลเมืองหรือยังไงฮะ
เขตเทศบาลนครค่ะ
เทศบาลนครอยู่ละแวกไหนครับผม ผมเองเพิ่งรับเรื่องครับผม
อืมซอย 13
ซอยชยางกูล 13หรือเปล่าฮะ
การ อุบลตการนะคะ
โอ้อุบลตระการซอย13อยู่หม่องใดเนาะอุบลตระการซอย 13
ใกล้ๆมันจะมีทางเลี่ยงที่จะออกมาเนี่ยอาจารย์อยู่ใกล้ๆเนี่ยอยู่ใกล้ๆสร้างสุขเนี่ยค่ะออกไปหน่อยหนึ่ง
อืม โอ
มันก็จะมีซ้อยเลี้ยวเข้าไปอาจจะอยู่ ท้ายๆซอยหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออหาไม่ยาก
โอ้
แต่ว่าเท่าที่ผ่านมานะคะเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ครั้งแรกเนาะ
อืม
มีการฝากเข้ามาเพียงแต่ว่าเราไม่ได้คุยกับทางคุณพี่เจ้าของบ้าน
ครับ
นะแต่ว่ามีฝากรูปฝากประเด็นเข้ามา
ครับ
ในซอยเนี้ยนะคะก็คือตอนแรกเลยพี่เขาก็ฝากเรื่องของต้นไม้อาจารย์จำได้อยู่ใช่ไหมคะ
อืม อืมฮะจำได้จำได้
ต้นไม้ที่มันล้ำใช่ไหมคะ
ฮะ
ซึ่งเราก็ได้ประสานหน่วยงานเขาก็ไปจัดการให้เรียบร้อยเห็นบอกว่ามีการติดไฟให้ด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
โอ
ได้เพิ่มเติมเลยคือนอกจากขอ
้ ครับ
ได้เพิ่มไม่ได้ขอแต่ว่าเขาให้
ให้ตัดต้นไม้
โอ้ก็ดีแล้วนี่ครับผม
เออ เขาเพิ่มไฟส่องสว่างให้ด้วยเพราะว่าก่อนหน้านั้นมันจะมืดนะคะ
อืม ฮะ ครับ
แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ยังดูเหมือนยังไม่มีการดำเนินการก็คือไอ้เสาเนี่ยแหละ
ไม่คืบหน้า อืม เสาร์นี้นะฮะ
ค่ะความรู้สึกของเจ้าของบ้านเนี่ยกลัวอะไรคะคุณพี่คะ
กลัวว่าถ้าเกิดฝนตกหนักแล้วถ้ามีพายุแรงๆเหมือนปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้หักใส่แบบกำแพงแน่นอนเลย
อ๋อกลัวมัน
อืม
ค่ะ
หักงอลงมา
กลัวมันจะหักงอลงมา
ใส่บ้านใส่กำแพงค่ะคาดกำแพงได้เลย
ค่ะ เออก็กลัว
ตอนนี้ มีการเอาอะไรไปค้ำบ้างหรือเปล่าครับตอนนี้ครับ
มันค้ำไม่ได้ค่ะเพราะมันงอสูง
โอ
อื้ม
ตรงที่งอน่ะสูงค่ะอยู่สูงค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วถ้าเป็นไปได้นี่คืออยากจะให้เขาทำอะไรคะพี่คะ
ก็อยากให้เขามาตัดยกออกไปเลยค่ะ
ฮะ
ให้เอาเสาออกไปใช่ไหมคะ
ออกไปเลยค่ะสายไฟอาจจะแบบล้ำๆมาในเขตบ้านนิดนึงก็ไม่เป็นไรเพราะมันอยู่สูงนะคะ
แล้วไม่กลัวสายไฟมันจะหล่นใส่บ้านเหรอคะ
ถ้าเผื่อไม่มีเสามันจะหย่อนลงมาไหมครับมันจะโตงเตงไหมครับ
หย่อนน่าจะหย่อนสักหน่อยอะค่ะ
อืมอาจจะหย่อน
ไม่ใช่ ก็คงไม่ใช่สักหน่อยแหละครับดูด้วยประมาณด้วยสายตาหย่อนลงมาเยอะแหละครับผมว่า
จริงๆถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คือตัดเสาตัวนี้ออกแล้วก็เอาเสาใหม่มาเปลี่ยนเสาใหม่ก็น่าจะได้นะ
ก็เปลี่ยนเสาใหม่ ก็จบแล้ว ฮะ
ก็ไม่กล้าขอมากกว่านั้นนะคะเพราะว่าบอกว่าจะให้มาเปลี่ยนใหม่ขนาดเอาออกยังไม่เอาออกเลยแล้วจะมาเปลี่ยน
ตรงนี้มันจะเป็นของเทศบาลหรือว่าของการไฟฟ้าตัวนี้ครับผม
ไม่ทราบค่ะ
อ๋อ
เท่าที่ประสานนะคะเท่าที่ประสานก็คือในเบื้องต้นเนี่ยนะคะทางทีมงานเราได้ประสานไปที่ทาง
อืม การไฟฟ้า
กองนะคะกองช่างก่อน
อ่า
กองช่างเทศบาลนครแล้วนะคะคุณพี่ แจ้งไปแล้วทีนี้ผอ.กองช่างบอกว่า ถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่มันไปเกี่ยวกับสายไฟ
อ่า
ทางกองช่างทางเทศบาลเนี่ยเขาจะไม่กล้าทำเขาจะไม่ทำว่าอย่างนั้นค่ะ
อ่า ครับ
คือในกรณีเนี้ยนะคะล่าสุดเท่าที่ประสานนะคะ
ครับ
ก็ ทางเทศบาลบอกว่าต้องให้การไฟฟ้า
อืม
เข้าไปดูแล
ใช่
เพราะว่ามันเกี่ยวกับเสาไฟ
ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นในลำดับต่อไปนะคะเราจะประสานทางการไฟฟ้า
ผมว่าน่าเราน่าจะประสานผิดที่ผิดทางมากกว่านะ
ค่ะ ไม่หรอกค่ะอาจารย์คือเราก็ไม่รู้ไงคะก็ต้องเช็คก่อนว่า
ครับผม อืม อืม
คือหนึ่งเสามันตั้งอยู่ในเขตของเทศบาลนครก็ต้องถามเทศบาลนครก่อนว่า
ครับผมครับ ดูแลไหม
ดูแลไหมอย่างไรนะคะเพราะว่าจริงๆไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ประสานทางการไฟฟ้าก่อนหน้านั้นเราก็ประสานนะคะคุณพี่คะ
อืม แต่ว่าเขา
ค่ะ
ปฏิเสธเหรอฮะ
ทีนี้การไฟฟ้าก็บอกว่ายังไม่แน่ใจ
อ๋อโอมหาไม่เจอ
หาไม่เจอ คือหลายรอบแล้วนะคะ
อืมครับผม
เนาะค่ะคุณพี่คนอุบลคะ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงเราจะตามต่อให้นะคะแต่ว่าความต้องการก็คือว่าหนึ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ยเอาเสาออก
ครับ
นะคะทีนี้ถ้ากลัวว่าสายไฟมันจะหย่อนลงมาโดนบ้านชาวบ้านเนี่ยสร้างความเดือดร้อนอีกในกรณีต่อไปอันดับต่อไปก็ขอความกรุณาหาเสาใหม่มาค้ำซะ
อืม ครับ อา
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
จ้ะเดี๋ยวยังไงจะตามให้แต่ว่าตอนนี้ต้องนำเรียนนิดนึงว่าในเรื่องของการดูแลเนี่ย มันอยู่ก้ำกึ่งระหว่างเจ้าของพื้นที่ก็คือเทศบาลนคร
ครับ
แล้วก็เจ้าของไฟฟ้า <laughs> เพราะว่าทาง
อืมแต่ว่าคืออันนี้ผมพูดจากประสบการณ์ของผมเองที่เอา
ค่ะ ค่ะ
เอาไฟฟ้าเข้าบ้านนี่คือส่วนมากแล้วเราประสานกับการไฟฟ้าครับแต่ว่า
อืม
หลอดไฟที่อยู่ตามข้างทางในซอยนี้เป็นหน้าที่ของเทศบาลแต่ว่าเสาไฟนี่เป็นหน้าที่ของการไฟฟ้าถ้าเผื่อเป็นเสาไฟเข้าไปในเขตบ้านเราเราต้องรับผิดชอบเองทีนี้ครับนี่คือขั้นตอนประสบการณ์ที่ทำงานมานะจะเป็นอย่างนั้นครับผม
เป็นของเทศบาล ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ครับ
นะคะเดี๋ยวยังไงเราจะประสานแล้วก็จะแจ้งคืบหน้าให้ทราบนะคะคุณพี่คะ
ค่ะขอบคุณมาก
ครับ
จ้
ค่ะ
โอเคครับผมครับผม
าขอบคุณที่แจ้งมาสวัสดีค่ะ
เอาละซ้ำนี้ครับ
ค่ะ
สวัสดี